เขาก็ต้องใช้กันว่าบังทำมาหากินอะไรตอบได้ไหมครับนี่
อ๋ออันนี้ตอบได้คือ ผู้หญิงคนเดียวคุณท่ายรูปมือเดียวอะไรแกจะเป็นเจ้าทั่วโรงซี่ซ่องปากนั่งซึ่งเสร็จแล้วก็ มันมีพินัยกรรมว่าเงินที่ยังเหลืออยู่นี้ให้กับคนไหนคนไหนซึ่งฉันตัดสินใจว่า เอามาสร้างเทวาลัยซึ่ง ฉันเองมัน เก็บเงินให้บริษัทไทยสมุทรแต่ก่อนเขาจะให้120ไปถั่วหมด พอรุ่งเช้าออกรุ่งเช้าออกไปเก็บเงินคือตอนนี้ประกาศเสียณแล้วเพราะว่ามันแก่แล้วไปไม่ได้แล้ว ไม่ใช่น้อยๆนะเลยรากไม้ที่มันมัดปราสาทไว้แล้ว
ซึ่งไม้นี่รากไม้นี่เราเจตนาให้มีเหรอครับนี่
รากไส้นี่มันไม่ได้ เจาะปราสาทนะแต่มันจะห่อ
คือเราปล่อยไว้ได้นะ
กับไม่จะทำให้ฉับไอ้นี่ ทำสำหรับทำงานเลย ไว้เตรียมรับหน้าฝนแล้ว
บังเชื่อเรื่องพญานาคไหมอ่ะ
เจือ
เชื่อนะ พญานาคนี่คืออะไรอ่ะบังอธิบายนิดนึง
พญานาคนี่คืออยู่ในภพบาดาล มีภพสวรรค์ภพมนุษยโลกแล้วก็ภพบาดาล ก็ว่าแต่นี่มี แต่ปราสาทเนี่ยแต่เราไม่รู้ว่าฐานอยู่ตรงไหนเพราะว่าโปวันสั่งไว้ว่า ปันปลื้อตามใจอะไรเกิดขึ้นอย่าไปทำลาย รายอย่าทุบอย่าตีอย่าอะไรยกมือไหว้ขึ้น แล้วเขาจะไป ซึ่งเดือนนั้นแรงจัดแรงจนมากนี่คอพับมากตายหมดก็อ้างจีนลูกนึง ก็เทียมนี่ได้ตั้งแต่ตรงนู้นมันเป็นรูปไข่เลยก็ใส่น้ำไว้ใส่น้ำไว้ก็ มากินน้ำออกมากินน้ำมันห้างอันอยู่ที่ดินซึ่งตัวออมอ่างไปซึ่งวัวก็จุ่มลงในอ่างกินน้ำเลย พอเห็นชานยืนกับห้างยืนกับห้าง สูฝันเนี่ยฉันว่าหายตัวเธออย่าทำได้ลูกหล้านนะลูกหล้านไม่ได้มาทำลายถวดว่า <coughs> ดีใจได้ชมบารมีถวด ได้เห็นถวดว่าเขาเล่ากันมานานเลยว่าแกนี่หูใหญ่โตแต่ว่าไม่มีใครเคยรู้ ว่าอยู่ตรงไหนนี้วันนี้ได้เห็นถวดแล้ว ก็ให้ถวดไปเสียยา ทำลายลูกหลาน
แถวไหนอ่ะแถวปราสาทนี่เหรอ
ครับก็ฮอตตัวขึ้นมาฮอตตัวขึ้นมาแล้วก็เลื่อยไปเลื่อยแต่ว่าเลื่อยช้านะ มันมีอ้อนนี่ครับมีอ้อน
ตัวที่ไรอ่ะ
ตัวที่ลูกว่ายกัน ที่ลูกว่ายซุกกัน อีขาวก็ไม่ใช่ เหลืองก็ไม่ใช่ มันแต่เกล็ดนั่นอันนั้น อ้าย น่าขี้ขลาด ความรู้สึกว่าเป็นพญานาค นี่ในนี้นี่กลางคืนนี่ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามา ก็รู้เรื่องนี้
ไปช่วยสร้างวัดมั่งเลยมั่งเห็นว่า
ทำ จนวิหารหลวงอันมันชำรุดทรุดโทรม เพราะว่าการซ่อมวิหารหลวงครั้งสุดท้ายอันในสมัยสมเด็จพระเอกาทศรถกับพระราเมศวร แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีการซ่อมอีกเลย ทีนี้หน้าบันนั้นเป็นรูปช้างสามหัว ก็ทำกับไม้นี่แหละ คราวนี้ฉันเข้าไปชวนเพื่อนคนหนึ่งเป็นแขกเหมือนกัน ชื่อไอ้เชษฐ์ ว่าไอ้เชษฐ์ ท่านเจ้าคุณใช้ให้กูขึ้นทำหน้าบันวิหารหลวง กูขึ้นคนเดียวโว้ยไอ้ มึงไปช่วยกูได้ไหม เออ กูก็คิดอยู่นานแล้วแหละว่า กูก็อยากให้ทำเหมือนแหละ มันจบศิลปะมา วัดพระมหาธาตุนั่นแหละครับ ถึงเสร็จแล้วก็ขึ้นทำเลย ปิดทองลงจกอะไรเรียบร้อย แต่เนี่ยวัดนี่ พระสงฆ์องค์เจ้าเราไม่ใช่ว่าพระว่าเณรนะ ไม่ดูแลรักษา ไม่ปัด ไม่กวาด ไม่อยู่พรือก็อยู่พันนั้นแหละ
ซึ่งบังตอนนี้นับถือศาสนาอะไรมั่ง
คือเขาว่าอะไรศักดิ์สิทธิ์ฉันนับถือหมด นับถือหมด ยิ่งเป็นพวกศาสดาของแต่ละศาสนานี่ให้ความนับถือมาก เพราะถือว่ามาจากแหล่งเดียวกันครับ คือมาสอนให้คนทำดี ละเว้นความชั่ว นับถือหมด
คืออะไรศักดิ์สิทธิ์เราก็นับถือ
นับถือหมดครับ ถ้าโลกนี้ <coughs> อยู่กันด้วยแบบที่ฉันว่านี่ จะไม่มีสงคราม จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น คืออยู่กันอย่างสุขสงบ ถึงนี่มาแบ่งแยกศาสนากัน รบราฆ่าฟันกัน อันละต่างตายเราเดี๋ยวเป็นอยู่แบบนั้นเนี่ย
ซึ่งเหมือนกิจกรรมชักพระชักไรบังก็สนับสนุนนะ
สนับสนุน ปีหนึ่งลงเป็นหมื่นๆ นั่น ซื้อข้าวกล่อง ข้าวมก ข้าวไร เอาโต๊ะตั้งกันเลย ให้เขาไปสืบเลย ให้เด็กวัยรุ่นไปสืบว่าวันนี้เรือพระผ่านหน้านี้กี่ลำ ก็บอกว่า 30 ลำ 30 ลำกา ข้าวกล่อง 30 ห่อ น้ำแพ็คหนึ่ง ตักบาตรไป อุทิศส่วนกุศลให้พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย แม่เฒ่าแม่ทวด ทางจีน ทางแขก ทางไทย อันแหละ ขอให้ได้รับอานิสงส์